สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ เป็นรอบของเมื่อวานนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ เป็นของน้องกิ่งแก้วนะ ก็สั่งไปเป็น Post-it นะคะ ก็จะมีเป็น อ่า อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ My Melody นะ ของแท้ สามชั้น สองเล่ม แล้วก็เป็น My Melody เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นของเล็กนะ สองชิ้น แล้วก็เป็น จัมโบ้บันนะคะ ก็ Post-it แล้วก็สมุดโน้ตแล้วก็ขายนะ ต่อมาอันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพเหมือนกันค่ะ ก็สั่งไปเป็นขาไก่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นยางลบนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพเหมือนกันนะคะ ก็สั่งไปเป็นแยมโรอาโอยาม่านะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะ แล้วก็จะเป็นยางลบนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็สั่งไปเป็นแยมโรอาโอยาม่านะคะ อันนี้เป็นไส้สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นยางลบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะ อย่างแรกจะเป็นโลนะคะในแพ็กเกจนะ อันนี้จะเป็นโลคาบิสีชมพูค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นไอติมชั้นค่ะ แล้วก็เป็นปังปอนแนวตั้งค่ะ ปังเนยสด แฮมเบอร์เกอร์ ซาลาเปากุเดทามะ แล้วก็มีเป็นคิตตี้เฮดบันนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกมินินะคะ อย่างแรกจะเป็นซาลาเปาโดนกัดนะคะ สามชิ้น แล้วก็เป็นซาลาเปากุเดทามะไซส์เล็กนะคะ ปังแผ่นปอมปอมปูลิง แล้วก็จะเป็นพวกมินินะคะ จะมีเป็นมินิแพนด้าบันสองชิ้น มินิบันกุเดทามะสองชิ้น มินิบันกุเดทามะแก้มแดงหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it โดเรมอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็สั่งไปเป็นสตรอเบอรี่จัมโบ้นะคะ แล้วก็เป็น Post-it โดเรมอนค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งหกคนมากๆเลยนะคะ ก็จะส่งวันนี้เลยนะ